ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพจบ้านพักพูลวิลล่านะคะพาทุกคนมาชมบ้าน villa of love 5 ห้องนอนนะคะที่เขาใหญ่กันค่ะตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นบริเวณด้านหน้าของ villa of love นะคะ
นี่ครับ ตรงนี้โซนบริเวณที่จอดรถแล้วก็มีจักรยานให้บริการฟรีนะครับผมอันนี้เข้ามาดูห้องรับแขกก่อนนะ
ค่ะนี่ก็คือเป็นในตัวบ้าน ค่ะนี่ก็คือจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะตกแต่งสไตล์แบบโทนสีฟ้าเข้ม
ลอฟอย่างเงี้ยครับ เป็น
อ๋อใช่ค่ะแล้วก็ loft เนอะแบบนี้ตอนนี้ก็คือจะมีเป็นในส่วนของ ครัว นะคะตรงนี้ก็คือทำอาหารได้ แล้วก็มีอ่างล้างจานมีโต๊ะทานข้าวมีทีวี
โต๊ะทานข้าว
นะคะตรงนี้ในส่วนของห้องนั่งเล่น
แผนให้ดูรอบ
มุมถ่ายรูปก็มีนะคะถ้าเกิดใครชอบแบบแนวสไตล์แบบ art loft ๆนะคะตรงนี้ก็คือถ่ายรูปได้ อันนี้เป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นห้องทานข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของครัว นะคะตรงนี้นี่ก็คือจะมีพวกเครื่องทำกาแฟนะคะเครื่องปิ้งขนมปังให้มีชากาแฟบริการนะคะน้ำดื่มมี snack ให้ตรงนี้ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องครัวกัน
ห้องครัวจริงๆนะครับเตาทำด้านนอกเมื่อกี้มีไมโครเวฟตรงนี้มีอุปกรณ์ครัวตามนี้ครับที่มีบริการมีกระทะมีอะไรก็คือทำด้านหน้าตรงนี้ฮะ ตรงเตาไฟฟ้าตรงที่มีฮูดเนี่ยครับแล้วก็ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานตรงนั้นเป็นที่ล้างแก้วแล้วก็ตรงนี้มีไมโครเวฟตู้เย็นแล้วก็เครื่องอบ
แล้วก็มีกระติกน้ำแข็งให้นะคะ
ครับส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นห้องน้ำใช้ส่วนกลางนะครับส่วนกลางแล้วก็ใช้ร่วมกับห้องนอนทั้งสองห้องนี้ชั้นหนึ่งด้วยครับค่อนข้างใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าชั้นหนึ่งนะคะจะมี2ห้องนอน
นะครับตกแต่งด้วยสีดำสไตล์ art นิดนึงนะครับเป็น loft นิดนึง นะครับเดี๋ยวให้ดูห้องนอนห้องที่หนึ่ง
ค่ะแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องนอน นะคะห้องนอนอันนี้ก็คือจะเป็นเตียงคู่นะคะเตียงเดี่ยว2เตียงตรงนี้
นี่ครับตกแต่ง art ให้ดูวิวของห้องนอนครับเป็นวิวสวนครับ
เขียวชอุ่มนะคะเขาใหญ่ช่วงนี้แล้วก็มีอุปกรณ์ห้องน้ำครบนะคะมีผ้าเช็ดตัวให้ไม่ต้องเตรียมมาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่2กันนะคะชั้น1จะมี2ห้องนอนอันนี้2ห้องนอนก็คือจะเป็นเตียง king size นะคะตรงนี้ห้องนอน
ห้องนอนเนี่ยครับวิวจะเป็นสามารถเปิดออกไปเนี่ยเป็นวิวสระว่ายน้ำเป็น terrace ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็น connect กับสระว่ายน้ำด้านนอกนะคะ
ครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนอีก2ห้องด้านบนกันครับ เนี่ยครับอันนี้เราขึ้นมาครับชั้น 2 เราพามาดูชั้น 2 จะออกตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเดิน outdoor ก็ได้นะครับ จะเป็น ขึ้นแบบ outdoor นิดนึงเพราะข้างบนเนี่ยเป็น rooftop นะครับ rooftop เนี่ยเห็นรอบๆโครงการเลย นะครับ แล้วก็มี2ห้องนอนอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมพาดู เบื้องต้นเนี่ยฮะ วิวค่อนข้างดีเลยครับ อยู่ในโครงการที่ข้างหน้ามีรั้วรอบขอบชิดนะครับผมแล้วก็มี รีสอร์ทอื่นๆอยู่ข้างๆแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนที่ 5 นะครับ แล้วก็นี้ ลาน กิจกรรม สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำที่นี่เป็นระบบเกลือนะครับข้างบนก็มี ลานนั่ง ชิลๆให้อีกนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องหนึ่งเลยฮะห้องที่ 3นี่ครับเข้ามาก็จะประมาณ มี walk in รับนิดหนึ่งครับ แล้วก็ นี่ครับ ทีวี มีที่นั่งเล่นนะครับ ตกแต่งสไตล์ art นิดหนึ่งมีพัดลมด้วยนะครับ นี่ขนาดไม่เปิดแอร์ยังเย็นเลยฮะตอนนี้ นี่ครับ อันนี้ห้องน้ำก็จะแต่งเก๋ๆเลยฮะ เปิดให้ดูฟ้าบ นี่ครับเป็นอ่างไม้นะครับ ห้องน้ำเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องน้ำหนึ่งสามารถ connect ได้ ถ้าเกิดใครไม่ชอบอาบน้ำก็จะเป็น rain shower ให้เป็นห้องปิดให้แล้วก็มีสุขภัณฑ์อยู่ด้านนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ ให้ดูอีกอันนี้นี่ก็จะเป็น walk in closet แต่งหน้าแต่งตัวค่อนข้างกว้างเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะ นี่ครับ อันนี้เรามาอีกห้องครับ อันนี้น่าจะเป็น เล็กกว่าห้องเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ตกแต่งก็สไตล์ art เหมือนกัน นะครับ มี snack อะไรให้ครบนะครับ ที่นี่ใครอยากนวดไทยนะครับ มีบริการคอร์สละ600 บาท เรียกมานวดที่บ้านได้ นะฮะ อันนี้ห้องน้ำนะครับ ที่พาไปดูเมื่อสักครู่ก็คือ connect กันแต่จะเป็น rain shower นะครับ แต่อ่างก็สามารถใช้ connect นั้นได้เหมือนกัน นี่ครับวิวก็จะเป็นวิวสวนอย่างเงี้ยนะครับ เขียวขจี นี่ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างล่างกันอีกห้องสุดท้ายกันครับ และสระว่ายน้ำ นี่ห้องครับ นอนได้4คน ตกแต่งใหม่เป็นวิลล่าเล็กๆ ยื่นลงมาจากหลังบ้านนะครับค่อนข้าง สีสันสดใสเลยครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าตรงนี้ มีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆ ให้บริการนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว นี่ครับ ห้องน้ำในตัวเดี๋ยวให้ดู นะครับ เป็น rain shower เนี่ยฮะ แล้วก็สุขภัณฑ์ประตูตรงนี้ครับ connect ไปถึง สระว่ายน้ำสำหรับ คนด้านนอกก็ได้ใช้ห้องนี้ด้วยสำหรับ outdoor จะได้ไม่เปียกในตัวบ้านนะครับ มีทีวีมีอะไรพวกนี้ให้ดูวิว ตรงนี้ มีโซฟาเล็กๆนี่ครับ จะออกไปเป็นประมาณนี้ค่อนข้างสวยเลยครับ villa of love ของเรา เดี๋ยวพาไปดูสระว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปบ้าน Villa of Love 5 ห้องนอนที่เขาใหญ่กันนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ ก็คือจะมี 2 หลังนะคะ ก็คือจะมีหลังใหญ่แล้วก็หลังเล็กนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นชั้นบนชั้นหลังเล็กเนี่ยค่ะก็คือจะมีเป็น 1 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ ฝั่งตัวบ้านหลังใหญ่นะคะ ชั้นบนจะมี 2 ห้องนอน แล้วก็ชั้นล่างก็คือจะมี 2 ห้องนอนนะคะ แต่ละห้องก็คือจะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ ใช้ระเบียงร่วมกันนะคะ ในส่วนของห้องนอนชั้นบนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะบ้าน Villa of Love นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนธนรัตน์นะคะ ใกล้ร้านอาหาร Miss Winter แล้วก็ใกล้เขาใหญ่ด้วย แล้วก็แถว Villa of Love เนี่ยค่ะในโครงการเนี่ยก็คือใกล้ร้านสะดวกซื้อพวกแมคโครโลตัสเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่ลำบากเลยถ้าเกิดสมมติใครจะหาซื้อของกินนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนท่านใดสนใจนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่านะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ add เข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะ บ้านพักเขาใหญ่ต่างๆ ได้ที่นี่ได้เลย ขอบคุณนะคะ